ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ น้องสายฝนนะครับผม จะพาน้องสายฝนไปหาเพื่อนใหม่นะครับผมวันนี้น้องสายฝนมาอยู่กับจะได้ อยู่ด้วยกับเพื่อนใหม่มาดูนะครับว่าเป็นเชือกไหนนะครับผม เป็นเชือกไหนนะครับน้องสายฝนจะไปอยู่กับ มา เชือกใหม่คือใครนะครับผมมา นี่พาน้อง นะครับ
นี่ไม่มีอาหารให้เลี้ยงเหรอ
เอา
หรือหมดแล้ว
นู่นนะครับผม ในโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะพากันไปเกี่ยวหญ้าครับพี่มา อ่ะ มาเรียกแล้ว อันนี้ชื่อน้องสายฝนครับ
มาจากไหนกันนะ
มาจากสุรินทร์ครับผม สวัสดีครับเลยสวย ค่ะหน่อยจ้าหน่อยสวยบ๊ายบาย ตะกร้าละ50ครับพี่
ชื่อน้องสายฝน
สวัสดีครับเลยสวย เต้นหน่อยเต้นเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นเต้นเต้นดีๆเต้นเต้นเต้นนะเต้นนะเต้นเต้นโยกดิเต้น
ผู้หญิง เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เต้น เฮ้เต้นมวยนะเต้นนะเต้นนะเต้นเต้นเต้นแบบไหนนะเต้นแบบไหนเออเต้นนะ
มีตังค์ไหมอ่ะ นี่หนู
เก็บเลยเก็บ
นี่หนูให้น้อง
เอาตังค์ให้น้องไป
เก็บมาเก็บ
ตังค์เอ้ย
ขอบคุณครับบุญสู้บุญ
น่ารักจังเลยอ้าว
โอ้ย
จะกินจะกิน
จะกินอย่างเดียวเลย
เห็นของกินทิ้ง คะแนนเลย
ไปลูกอ่ะ
ให้น้อง ตัวนู้นท้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับผม
พี่ตังค์จ่ายที่ใครอ่ะจ่าย
จ่ายที่ผมก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมเอามา3
ตัวอื่นบ้างไหม
เดี๋ยวแบ่งคนอื่นมั่ง แบ่งคนอื่นมั่งไปลูกไป
มาทางนี้ก็ได้ครับมา
ตัวอื่นบ้างลูกนี่กี่เดือน
2 ขวบกว่านะครับ2 ขวบ 8
โอ้ 2 ขวบนี่นินไม่ยอมดูเป็นไงเป็นไง
เอาให้น้องมั่งแบ่งให้น้องมั่งไปให้น้อง
มาไป
ตัวเล็กเขากินได้หรือยังไงตัวเล็กนู่นน่ะ
ยืนได้แล้วครับผม มา เจ็บ
โอ้ยเลอะหมดเลย
ครับ เดี๋ยว ไปหาเพื่อนนะครับผมวันนี้ มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับนี่นะครับผมเพื่อนเขาเพื่อนใหม่นะครับผมเพื่อนใหม่ <laughs> ชื่อชายารถถังนะครับรถถังกล้วยหอมนู่นนะครับยา นี่ก็จะผูกด้วยกันนะครับผูกด้วยกันนอนด้วยกันนะครับผม อ้าว มา ถือกล้องด้วยนะครับแล้วก็ใส่โซ่ช้างด้วยนะครับก็ต้อง อย่างนี้แหละครับผมวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับวิถีคนเลี้ยงช้าง ถ่ายเองเลี้ยงเองถ่ายเองนะครับชงเองเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวยูนะครับของสเกิล นี่
กี่เดือนแล้วเนี่ย อีก3 เดือนปีหนึ่งขวบกับอีก1 เดือน เอาพี่หนูไปให้น้อง อ๋อตัวนี้ชอบกล้วยลูกตัวนี้ชอบกล้วย
โอเคนะครับผูกแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะหมุนเอา ที่หมุนให้แน่นอีกนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็มาผูกไว้กับน้องกล้วยหอมนะครับผมนี่อะไรน้องกล้วยหอมก็มาผูกไว้เป็นวันที่ 2นะครับ
เอาไปลูกไปให้น้องไป มาเดินมาเดินมาลูก ให้น้องลูก ให้น้อง อันนี้
มาให้รางวัล เย็บ ครับขอบคุณครับเย็บเลย ครับขอบคุณมากครับโอ้
อ๋อเขาไม่กินเปียก แล้วลูกให้แม่ลูก
มา ให้ติปให้รางวัลน้องก็ได้นะครับ จะได้มีค่าน้ำมันไปเกี่ยวหญ้านะครับก็จะเลิกงานแล้วนะครับเราก็ต้องไปเกี่ยวหญ้านะครับอันนี้ก็หมุนไว้นะครับหมุนให้แน่นอย่างนี้นะครับ ต้องให้แน่นนะครับ อย่าให้น้องหลุดนะครับผมเดี๋ยวหลุดจะไปหาช้างเชือกใหญ่นะครับผมช้าง โอเคนี่ก็แน่นแล้วนะครับ อ้าว นี่เอชนชกกัน มาเลย นี่ เล่นดินแล้วนะครับเล่นดินเล่นโคลนแล้วนะครับผม ไหนน้องกล้วยหอมมานี่นะน้องกล้วยหอม เมื่อวานก็ครั้งแรกก็ได้เล่นกันนะครับผมเล่น ชนกัน ยอกันนะครับก็น่ารักอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับไม่ยอกันเลยนะครับสงสัย ควานจะอยู่หรือเปล่ายังไงนะครับผมก็เลยไม่กล้านะครับ น้องสายฝนของเราก็ น้องสายฝนคนสวยของเรา นะครับ นี่เล่นโคลนเลยครับมาถึงก็ผ่อนคลายเลยนะครับมาถึงที่พักนะครับ มาถึงที่พักก็ผ่อนคลายเลย นี่นะครับผูกใกล้กันนะครับผมเดี๋ยวจะเล่นด้วยกันนะครับผม วันนี้ไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับผมวันนี้ไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามเดี๋ยวจะมีคลิป น้องสองเชือกนะครับเล่นด้วยกันมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วเริ่มมาแล้วรถถังของเรา เริ่มมาแล้วอย่าทักทายกันแล้วนะครับผม <laughs> ทักทายกันแล้วไอ้ยะไอ้ยะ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  ทักทายกันแล้วนะครับ น้องกล้วยหอมก็มาเล่นกับน้องสายฝนนะครับ แล้วก็พอหิวก็ไปกินนมแม่นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นวิถีของช้างเด็กนะครับ วิถีของช้างเด็กนะครับ ก็ตามภาษาเด็กน้อยนะครับ ตามภาษาเด็กนะครับ น้องก็จะ ขี้เล่นนะครับ ขี้เล่นขี้อ้อนตามสไตล์ของเด็กนะครับ เหมือนเด็กนะครับผม ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปตัดหญ้าหาอาหารให้น้องช้างต่อนะครับผม เดี๋ยวจะมืดค่ำนะครับผมเดี๋ยวจะมืดค่ำ ตอนนี้ก็เวลา5 โมงแล้วนะครับผม มาหากันหน่อยนะมาทักทายกันหน่อยเร็ว ไหนไหนต่างคนต่าง <laughs> ต่างคนต่างหันหลังให้กันนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปเล่นด้วยกันนะครับผมก็จะ ยอกันนะครับผมยอกันนะครับผม น้องสายฝนก็ รอพี่ใบทองนะครับ พี่ใบทองยังไม่มาก็เลยมองหาพี่ใบทองนะครับผม พี่ใบทองยังไม่มานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่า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 เล่นละเล่นละนอน เรียบร้อย นอนเล่นอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับน้องสายฝนนี่ สบายนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำความสะอาดกวาดอย่างสะอาดมากเลยนะครับผมให้น้องนะครับสำคัญที่สุดก็คือความสะอาดของน้องนะครับผม ความสะอาดที่พักที่กินที่อยู่ของน้องนะครับ ครับ